อย่างที่แฟนๆทราบเลย คนนี้ฮอตจริงๆเนาะพี่ต้น เพราะว่าจบจากละครเรื่องทอประกายแสดก็มี ซีรีส์เตรียมลงจอต่อทันทีเลยนะคะ กับเรื่องทิชานะคะ ซึ่งเรื่องนี้คุณใบเฟิร์นก็รับบทเป็นทิชาเนี่ยแหละ แล้วก็บทบาทของทิชาคือมีความแบบฟาดฟันต่อสู้รอวันที่ฉันจะได้แก้แค้นทวงคืน ซึ่งคนที่แบบว่าจะต้องมาฟาดฟันกันในเรื่องนะคะ มีทั้งพี่ลูกเกดเมทินีแล้วก็คุณพีทพัชระด้วยเนาะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะ on air นะคะ วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้แล้ว แล้วเมื่อวานนี้ก็มีงานแบบเปิดตัวในฝั่งของซีรีส์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยว่าบทบาทเรื่องนี้จะหนักหนาสาหัสขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ยากค่ะ เรื่องนี้ยากที่สุดกับการเจอหน้าพี่กู่ในการกำกับเลยค่ะ เพราะว่าแบบ mood เราก็กลัวตัวเองจะเล่นไม่ได้ไอ้คนนู้นเขาก็อยากกำกับอีกแบบนึงที่เขาไม่ถนัดมันเลยจะเป็นแบบเป็นเรื่องที่เราหัวเราะด้วยกันน้อยที่สุดตั้งแต่เคยทำงานด้วยกันมาเลยดีขึ้นค่ะ คือดีขึ้นกว่าเรื่องที่ผ่านๆมาหนูรู้ปัญหาตัวเองว่าที่ผ่านมามันเคยมีปัญหาบางอย่างที่ต้องรักษาอะไรเงี้ยรอบนี้ก็มีสมาธิมากขึ้นมีสติแล้วก็ฝึกตัวเองมากขึ้นเขาก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าเรื่องนี้จะยากเบอร์นี้กันเหมือนกันค่ะพอมาเป็นบทแล้วเพิ่งรู้ว่ามันยากมากจริงๆกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่ามากๆอย่างแรกเลยคือเราเพิ่งจบทองอาทิตย์ต่อไปเราเปิดอันนี้เลยค่ะมันเลยเร็วมากๆคนต้องสวิตช์ทุกอย่างให้ได้เดี๋ยวนี้แล้วก็เอาเวลาที่พอมีเกือบอาทิตย์เนี่ยเวิร์กช็อปใหม่แล้วเฟิร์นก็เรื่องนี้เฟิร์นจะใช้เพลงตลอดเวลาถ้าเกิดว่าคนเปิดกล้องมีเบื้องหลังจะเห็นว่าเฟิร์นฟังเพลงตลอดเวลาเพราะว่า tune in ค่ะเฟิร์นจะเก็บความชั้นของตัวละครที่เป็นทิชาที่มันเจ็บไว้ในเพลงเยอะๆแล้วด้วยความที่เวลามันกระชั้นเฟิร์นจะใส่หูฟังแล้วก็อยู่กับตรงนี้ตลอดเวลาแล้วก็ยังต้องพยายามว่าไม่ให้เอาตัวละครไม่ออกก็พยายาม balance ฝึกตัวเองเหมือนกันค่ะเหมือนพี่กู่ก็จะวางใจเฟิร์นเรื่องนี้นะเขาจะถามว่าเฟิร์นมึงอยากเล่นยังไงมึงมองยังไงอะไรเงี้ยเฟิร์นก็บอกว่าเฟิร์นมองอย่างนี้นะอย่างนี้พี่กู่คิดว่าไงหลังจากนั้นก็มีครูมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะอย่างเท้าที่พี่เกดเหยียบหน้าเรามันเป็น
ใน teaser ตอนเท้าเหยียบหน้าก็ดีค่ะแม่เกดก็ดีค่ะ
ดี อ๋อทำไมอ๋อคือนวด
ดีกว่าที่คิดค่ะ
หน้าด้วยเท้าเหรอยังไง
นอนหน้าด้วยฝ่าเท้า มันดีเพราะว่าแม่เกดก็มีการเช็ดรองเท้าให้ก่อนเล็กน้อยแล้วก็แม่ก็พยายามทรงตัวเพราะอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะต้องทิ้งน้ำหนักเพราะเพื่อจะไม่เหยียบลงหน้าเราแรงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สุดที่สุดในชีวิตเลยไหมเท้าเหยียบหน้าเนี่ย
น่ารักค่ะ ก็คิดว่าที่สุดแล้วนะคะที่สุดเรื่อยๆเลยค่ะมันเหมือนมาเรื่อยๆไม่เคยคิดมากเรื่องอย่างนั้นเลยค่ะรู้สึกว่าหนูเป็นนักแสดงแล้วตัวละครมันเจออะไรเงี้ยหนูก็แค่คิดว่าหนูมาถ่ายทอดสิ่งที่ตัวละครเราเจอตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะเหมือนช่วงนั้นเหมือนคนจำเป็นต้องเก็บทุกชั้นของทิชาไว้เยอะอ่ะมันก็เลยมีความแบบพอจะเล่าถึงเขามันมีความเจ็บที่มันอยู่ข้างในเหนื่อยค่ะมันเป็นเหนื่อยแต่ว่ามันสนุกค่ะมันเหมือนมันลูกคอมันไม่ใช่การแก้แค้นแบบโฉงฉางอะมันชิงไหวชิงพริบมันสงครามประสาทกับแม่เกดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบในกองเงียบมากเลยค่ะเป็นละครที่มี layer เยอะมากแล้วก็เงียบที่สุดที่เฟิร์นเคยสื่อสารมาเลย